สวัสดีค่ะ วัดนี้ชื่อวัดศรีสุวรรณนะคะ อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ความรู้สึกที่ได้เข้าวัดนี้มา ตอนแรกก็เห็นว่าวัดนี้เป็นทำมาจากเงินนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันก็สวย แล้วก็มีเกี่ยวกับพวกปีนับสัตว์ มีให้หล่อเทียน แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย การมาวัดครั้งนี้มันก็ดีนะ มันก็โอเคนะ แบบนี้ค่ะ
ที่เห็นอยู่เป็นยังไงคะ เป็นอุโบสถใช่ไหมคะ
ที่ ใช่ค่ะ ทำมาจากเงิน ส่วนตรงนี้ก็คือ
องค์พระพิฆเนศ
องค์พระพิฆเนศ วัดตรงนี้นะคะ ก็ผู้ชายเข้าได้อย่างเดียวนะคะ ผู้หญิงเข้าไม่ได้นะคะ
ใช่
เพราะว่า
เป็นความเชื่อใช่ไหมคะ
อือหือ
องค์ด้านในสวยไหมคะ
สวยค่ะ
ก็คือทั้งหลัง อุโบสถทั้งหลังเนี่ยคือทำมาจากเงินทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีองค์พระพิฆเนศที่ทำมาจากเงิน
อันนี้ไปทำบุญใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำบุญปีนักษัตร ของลิสาเป็นปีนักษัตรอะไรนะคะ
ปีงู ปีมะเสง
อื
<coughs> โอ๊ย
ม ปีมะเสง แล้วก็มีของปีมีกับป้าด้วย
อือฮึ ใช
อ่า
่
พอเราทำบุญปีนักษัตรก็สามารถใครแบบเกิดปีนักษัตรไหนก็สามารถทำได้
ใช่ค่ะ
ตามปีนักษัตรของตัวเอง
แล้วก็จะมีหล่อเทียนตามปีนักษัตรด้วยค่ะ
อืม
นี่
ก็คือตรงเทียนจะมีรูป
ของ
มีรูปปีนักษัตรของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่ของเราก็จะเป็นปีงูนะคะ ส่วนของพี่เราก็ปีมังกร
ปีมะโรง
อือหือ
อันนี้เป็นน้ำ น้ำเดือดนะ อันตรายอยู่เนาะ
อือหือ ห้ามไปโดน
อ่าฮะ
นี่
หย่อนไป พอเขาโดนความร้อนเทียน
อุ้ย
เทียนที่เป็นไขแข็งๆเนี่ย พอโดนความร้อนเขาก็จะค่อยๆละลายใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเอาไปทำเป็นเทียน